เอาแล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการกระซิบรายการที่เป็นกระซิบอยู่ข้างของคุณแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox เกมที่หลายๆคนคิดถึงไม่ใช่หลายๆคนคิดถึงหรอกเกมที่พวกพี่คิดถึงไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้เล่นโคตรนานเลยนะไม่ค่อยได้เล่น Roblox เลยช่วงนี้นะไม่มัวแต่ติดเกมอื่นนะวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ Roblox ไม่รู้ว่ายังจะมีเด็กดูพวกเราอยู่หรือเปล่านะแล้ววันนี้พวกเราก็มาเบียวกันแบบเต็มที่เลยกับแบบ jojo นะถ้าดูไอ้สองตัวที่ยืนด้านหลังก็จะรู้เลยว่าพวกมันเบียวกันแค่ไหน เฮ้ยเฮ้ยไอพวกเบียวไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยฉันรู้แล้วมันเป็นอะไรเฮ้ย
จับมันได้แล้ว
เอาไอ้เหี้ยเหยียบหัวเลยโอ้ปิวเลย โอ้ปิวเลยไอ้เหี้ยไม่ตั้งตัวกันเลยเอาลำแรกกด M กันเลยเปลี่ยน stand ไอ้เหี้ยนี่เกมนี้แม่งดีแม่งมี stand ให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าเราอยากจะเป็นอะไรก็ตามแล้วนี่
โอ้ย
อะไร
นานแค่ไหนแล้วว่าที่เราไม่ได้ต่อยกัน นานแค่นี้ไงไอ้เหี้ยอือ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 ฟรีฟรีกูตีฟรีเลยกูตีฟรีเลย โว้ยแล้ว skill มันอย่างเยอะไอ้เหี้ยพิกเกอร์ เฮ้ยมันมี R บวกด้วยคืออะไรอะไรคือ R บวกวะชินกด R บวกไงวะ
กดอาร์ได้สองรอบเลยเดี๋ยวไงพี่จะไปดู
เฮ้ยมี double R ด้วยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไมชินม้วนเงี้ยวะไอ้ บูยาอู้ อู้อู้อะไรไม่รู้น้องโดนน้องโดน deep kick ไอ้เหี้ยแล้วก็ตามด้วย stupid ไอ้สสส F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  อืมอ้าวโดนพี่ combo ต่อเอ้ยเหี้ยแม่ง make you look ทำให้คุณมอง แล้วก็ just try to run แค่ลองวิ่งดูสิ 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 แค่ลองวิ่งแค่ลองวิ่งดูสิ แค่ลองวิ่งดูสิ
วิ่งวะ
สนี่ stupid เอาไอ้เหี้ยไปโดนมาแล้ว อย่าสนี่อย่าไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วสนี่
ทำลาย
สนี่นู่นไอ้เหลืองเหลืองนู่น เหลืองเหลืองนู่นไอ้สนี่ เหลืองเหลืองนู่นสนี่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  เอาดิวะไอ้เหี้ยเอาดิวะ เอาดิวะไอ้สัตว์โอ้เฮ้ย เฮ้ย
เกตบอลปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอยากจะทำอีกเหรอวะพอแล้วมั้ง
<laughs>
ไอ้เหี้ยภาพเทาเลยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมีซันนี่อยู่ด้านหลัง
อะไรพี่อะไรอะไรอะไรเอาเหรอเจ้าเหรอเจ้าเหรอ
กูชอบกูชอบ cutscene กันนี่มันคือมันไม่ตัดตัวละครอื่นออกไอ้เหี้ยซันนี่แม่งยืนแองอยู่ด้านหลังอย่างเหี้ยเลยเมื่อกี้ เฮ้ยมึงมึงมึงหยุดสู้กันก่อนหยุดสู้กันก่อน เฮ้ยหยุดสู้กันก่อนมึงมึงมึงกูมีอะไรให้ดูเว้ยกูมีอะไรให้ดูเว้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูมีอะไรให้ดูเว้ย
อ่ะ
กูมาพร้อมกับ Star Platinum เว้ยแต่เป็น Star Platinum ที่กูชอบเว้ยคืออะไรวะ
อะไร
เฮ้ยอย่าพึ่ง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 เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยดูดูมึงดูก่อนกูมาพร้อมกับ เฮ้ยกูมาพร้อมกับ
อะไร
ไหนดูดิ
เพื่อนกู นี่อะไร
ไหนพี่ไหนไหนไหน
กูมาพร้อมกับ Star Platinum ทองคำไอ้พวกเชี่ยเอาดิวะ
ไหน
เอาดิวะ เอาดิวะอืออือ อือเอาหายตัว อยู่ดิ
อะไรวะเพื่อน
อุ้ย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 ระวังนะระวังนะ
ไอ้เหี้ย โบเดียวกันด้วยวะเฮ้ยชินไม่ใช่ละ นี่มัน combo เดียวกันเลยนี่วะ
อะไรวะอะไรวะอะไรวะคนละสีเออ
ชิน ไม่ชินสีเดียวกันตัวเดียวกันด้วยแต่แบบ combo เหมือนกันเป๊ะเลยเว้ย
อ้าวอ้าวพวกว่าชินแม่งมาพร้อมกับทองคำไงเฮีย Star Finger อุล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 โอ้ลา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย แม่งไม่ได้เบียวมันแล้วมันสะใจเว้ยเฮียกูมาพร้อมกับความแค้นไอ้เฮีย ความแค้นที่พวกมึงไม่มีวัน ว้าลูโด เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮียมึงหลบได้เออ ชิบหายละ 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 ชิบหายแล้วเว้ย ชิบหายแล้วเว้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยบอกไม่ได้เออ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนเลยโอ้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  เฮ้ยกูยังไม่ตาย ยังไม่ตาย stand jump ฮู้ โอ้
จำไปเพื่อน
โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ว่าเอกเหรอไอ้เหี้ยพวกมึง ไอ้เหี้ยเอาแล้วล่ะ เอาแล้วล่ะ เอาแล้วล่ะ ปึ๊บ น็อกดาวน์ โอ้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 
<laughs> ระเบิดของผมเอง
อืออือ อุ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า
กูยังไม่ตาย
แต่มึงใกล้แล้วล่ะนี่
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย time skip อ้าวอ้าวข้าจับอนาคตเจ้าไว้หมดแล้ว เฮ้ยมันใช้ได้รอบเดียวเองอะ เฮ้ย time skip time skip time skip time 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 is C R โอ้ยตายแล้วไม่ใช่อีก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทืบอะไรเนี่ยมึงทืบอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ชีพ heart attack โอ้ โอ้โอ้
ตาย
ไอพวกเล่น skill เอ้ยนี่ไงเชีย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 เฮ้ยเชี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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูลาย
เฮ้ย
มึงดูลายต่อไปเลย
จะบอกนะว่า
โดนเด็กเล่น skill แม่ง
จะบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า อย่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออโอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยสะกิดหน้าเบาๆ
อ่ะน้องไปกันต่อ
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
<laughs> กูรออยู่แล้วจังหวะนี้ เกม
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
You need to be like me เฮ้ยอืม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 อ๋อมันคือท่านี้นี่เอง
โอ้ ย
You need to be like me แกจะต้องเป็นเหมือนฉันเฮ้ย Heavy Attack อะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย เออ จีบ โอ้ไอไอพวกเข้า cutscene นี่
อะไร
มึงเห็นกูใน cutscene ไหมซะนี่
เฮ้ยมัน
เห็น
กูเห็นกูเห็นละเกิดมาโดนแน่นอนถ้ากูไม่ตายกูก็ต้องตายระเบิดอ่ะ
มึงเห็นกูใน cutscene ไหม เฮ้ยไม่มีอะไรกูกดเฮดด้วยเมื่อกี้คืออะไรวะ แต่กูกดไม่ทันอ่ะ มันให้กูกดปุ่มอะไรไม่รู้อ่ะคืออะไรวะไอ้เหี้ย เฮ้ยพลังของข้ามันแข็งแกร่งกว่าไงล่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮล
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่า
เอลวีเอลวี
งั้นก็ฟรี
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยหนุกว่ะไอ้เหี้ยยังหนุกอ่ะไม่ไงทุ่มมึงไงตอนนี้กูหนุกมาเพื่อทุ่มมึง
งั้นก็ฟรี
เฮ้ยอย่าเพิ่งขอตามก่อนมึงจะหนีไปไหน ตอนนี้ ตอนนี้ปุ๊บ Star Finger อ้าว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 มึงหนีไปไหนไม่รอดหรอกเว้ย
โดนคิก กูมันจะมาด้านหลังว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมึงจับทางได้เหรอ
มันเยอะเกินอ่ะไอ้พวกพอใกล้ตายมันไม่มากันเต็มเลยเหี้ย
แน่นอนเดี๋ยวว่าซะนี่เห็นสีแดงไม่ได้
เหมือนที่พี่ทำกับผมเลย
พวกกูแม่งกินสีแดงเป็นอาหารนี่เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยบอกไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูแย่แล้วเอางู เอาดิ เฮีย เฮ้ย อึ๊บ เฮ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ เฮ้ยเชยพาแล้วพาแล้วกูพาแล้วกูพาแล้วกู ฮึบ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยฮึบโอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยยายเหี้ยจะตายแล้ว เหี้ยเลยโอ้ยอืม อืมจังหวะนี้แหละกูไปละ กูไปละ ไม่ไม่
คิดว่า เห็น
ไม่ทำไมหน้าวิ่งมันน่ากลัวจังวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหน้าวิ่งแม่งยังยังน่ากลัวเลย โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยไปแล้วกูไปแล้ว เฮ้ย เดือดน้อยแล้วเฟี้ยวฟ้าวเหรอซะนี่ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
รอจังหวะนี้มานานไอ้เหี้ยมาดิ
เฮ้ย เฮ้ยรอมานานเลย เฮ้ย เอ้ยกูขอสักทีได้ว่าไอ้เหี้ยเอ้า
ไม่โดน
ไม่
มึงต่อไป
ไม่ ไอ้เหี้ยมันวิ่งล้มมาเลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งเล่นกู
กันแน่นอน
ไอ้เหี้ยสตาร์ฟิงเกอร์หน่อยไหมล่ะ ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอชินยังไม่ตายเลยมันเอากูอีกแล้ว
อือ เอ้ยตอนนี้มึงเห็นกูได้มึงเห็นกูได้ cutscene ไหมตอนนี้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
เห็นดิ
act ให้ดู นี่ยังไงเท่ปะเท่ปะ เท่ปะ เท่ปะ
เอามันก่อนมันยังไม่ตายเลย
เออเออนั่น เซตนี้นะตอนนี้ โอ้ลาอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยโดนโดน
โดนกู
โดน โดน
โดนกูเลย
โดนโด
โดนกูไงสัตว์
นโดน โดน
เย้มันโดนกู
เยี่ย เฮ้ยจังหวะนี้เนี่ยตอนนี้ โดนไอ้เหี้ยโดน
โดนกูเนี่ยสัส
โดนโดนไอ้เหี้ยโดน โดนไอ้เหี้ยโดนกูเหมือนกันไอ้เหี้ยเฮ้ย
แอวบักไอ้เหี้ยเดินไม่ได้
อ้า
รออะไร
วอ้าวบั๊กนี้ก็จบเลยดิเนาะ
พัก พักกู
อืมสวา
นี่เดินออกไม่ได้
ลูโด เอาแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวจบลงไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับ Roblox map jojo map สุดเบียวที่เราไม่ได้เล่นกันมานานเราไม่ได้ทำอย่างนี้กันมานานแล้วนะซันนี่ map นี้ก็เป็น map ที่ค่อนข้างดีเลยนะมี skill ให้กดเยอะดีแล้วก็มีพวกเอ่อตัวละครให้เลือกประมาณหนึ่งแค่พอเล่นกันสนุกสนุกแล้วมีสีเลือกด้วยนะถ้าไม่งั้นผมก็คงจะไม่มี Star Platinum ทองคำให้เล่นนะแต่มันก็ยังไม่โหดเท่าเซลล์ทองคำเหมือนพวกมึงไอ้เหี้ยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยแล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกันจ้า
ไว้เจอกันไว้เจอกันไอ้เหี้ยไอ้พวกไอ้พวกมั่ว